สวัสดีครับผมชื่อว่าน้องฟินชื่อจริงของผมชื่อว่ากิตตานนท์ธรรมโมวันนี้ผมจะมาอ่านอาทีไปกันเลย อ่านออกเสียงปี 2560 นิทานชีวิต ตั้มตาลน้ำตาล ตอนเช้าประกวด จังหวัดขอบคุณตำรวจเดี๋ยวนี้ ศึกษาชมพู่กระโปรงความสุขผัดกะเพราซีอิ๊วการงานทำธรรมดาสบาย นกอินทรีร้องเพลงบ๊ายบาย